สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับผมก็จะสาธิตวิธีการ เปิดฝาหลังของเจ้าตัว Samsung Galaxy Note เก้า นะครับทำยังไงไม่ให้แตกโดยวิธีบ้านๆง่ายๆมากนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมต้องการที่จะเปลี่ยนจอนะฮะจอมันค้างเลยนะจอแตกใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นต้องถอดฝาหลังออกก่อน อุปกรณ์นะครับที่เตรียมมีสองอย่างนะครับง่ายมากนะครับ คือ สติ๊กเกอร์รีมูเวอร์นะครับเป็นสเปรย์ลอกคราบกาวนะครับแล้วก็ แผ่นพลาสติกใสนะครับเป็นแผ่นขนาด เอ สี่ เนี่ยเรามาตัดนะครับให้เป็นชิ้นยาวๆ เน้นให้เป็นชิ้นยาวๆแบบนี้นะครับ ให้เป็นชิ้นยาวๆแบบนี้มันจะง่ายนะครับ จริงๆแล้ว ตัวนี้ผม ผมก่อนหน้านี้นะครับผมจะใช้ตัว ลมร้อนเป่าขอบๆนะครับ มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับคือช่วยได้ดีเลยนะครับถ้าเกิดเรามีมีชุดลมร้อนเป่านิดนึงนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้สเปรย์ตัวนี้นะครับก็ช่วยได้วิธีการนะครับ ให้ฉีดสเปรย์ลงไปที่ แผ่นลอกคราบกาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ ให้สอดเข้าไปที่ ฝาหลังที่ขอบขอบนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่นะครับ ค่อยๆไล่ออกมาอย่างนี้นะครับ มันอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ไล่ออกไปนะครับ อันนี้ผมใช้ลมร้อนเป่าไปบางส่วนแล้วมันก็เลยง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีมันก็จะต้องออกแรงเยอะนิดนึงนะครับตัวนี้มันหลุดแล้วนะครับ เมื่อมันรอบเมื่อเราดึงรอบอย่างนี้ได้แล้วเราก็ขยับดูว่ามัน ขึ้นได้ไหมนะครับตัวนี้มันขยับได้แล้วเราก็ค่อยอ้ามันออกมานะครับเบาๆมือนะครับ โอเค มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่แตกด้วยแล้วเราก็ยังมีของแท้ติดเครื่อง เอาไว้ใช้นะครับ แค่นี้เองนะครับในการลอกฝาหลังนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราก็จะยกอุปกรณ์พวกนี้ออกนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนจอ นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ทั้งหมดก็ทำง่ายๆวิธีบ้านๆก็แค่นี้นะครับ คิดว่า เพื่อนๆน่าจะทำได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ลองทำเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยววิธีการเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ